สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้มากับตอนช่วงเที่ยงๆเลยนะครับวันนี้ก่อนที่เราจะทำงานนะครับสำหรับการเคลือบแก้วทุกๆคันไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่านะ ขั้นตอนสำคัญมีขั้นตอนสำคัญอยู่ไม่เยอะนะสำหรับที่ร้านผมมีอยู่3ขั้นตอน ล้างให้สะอาด2เคลือบให้เงา3ขัดให้เงา3เคลือบให้มันนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆแต่ว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ย มีซับขั้นตอนอีกนะก็คือตอนล้างก็จะมีขั้นตอนการล้างที่ ในขั้นตอนการล้างอาจจะมีลูกดินน้ำมันอาจจะมีลงโฟมล้างล้อแม็กอันนี้อยู่ในขั้นตอนการล้างการขัด การเอายางมะตอยออกอันนี้ก็ขั้นอยู่ในขั้นตอนการเช็ดการล้างเช่นกัน อันนี้ สำหรับรถคันนี้นะครับก็เป็นรถ ที่30 LD นะครับนี้อยู่ในห้องเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นรถจากทางฝั่งรถที่มาเคลือบก่อนหน้านี้คือซีรีส์7แล้วก็ Mercedes-Benz GLE ที่มาพร้อมๆกันอันนี้เป็นที่แนะนำมาเลยอันนี้เป็นรถของ นะครับก่อนหน้านี้เป็นรถของพี่โจแล้วของพี่ดุ๊กนะครับแล้วของพี่โต้ง สีดำเหมือนกันแก๊งนี้ชอบสีดำสีดำทั้งคันทั้งทุกคันเลยนะครับก่อนอื่นเลยที่เราไม่เคยรู้เลยนะฮะว่าก่อนที่เราจะเคลือบแก้วไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่า ทำอะไรบ้างตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมผิวนะครับเริ่มต้นก็คือผมเพิ่ง ล้างเสร็จใหม่ๆเมื่อสักครู่นี้แต่ล้างเสร็จแล้วตอนนี้ยังไม่ได้ทำงานนะแต่อยากจะให้ดูนะว่าก่อนที่เราจะเคลือบเนี่ยเราต้องรู้อะไรเราต้องเห็นอะไรบ้างนะครับและขั้นตอนแต่ละขั้นตอนทำก่อนได้ไหมทำหลังได้ไหมเดี๋ยวผมอธิบายไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับตอนล้างเนี่ยก็ถ้าอย่างเช่นเจอพวกคราบยางมะตอยหรือคราบน้ำพวกนี้ มันก็จะอยู่ในขั้นตอนการเช็ดการล้างนะ มันจะไม่อยู่ในขั้นตอนการขัดเพราะมันขัดไม่ได้นะครับขั้นตอนการเราละอองสีออกก็ต้องอยู่ในขั้นตอนการล้างเช่นกันเพราะลูกดินน้ำมัน อย่างขั้นตอนตอนนี้นะครับหลังจากล้างเสร็จใหม่ๆแล้วขั้นตอนพวกนั้นเราผ่านมาหมดแล้วนะครับก็จะมาอยู่ในขั้นตอนการเตรียมผิวการเตรียมผิวเนี่ยเริ่มตั้งแต่ดูยางมะตอยก่อน ดูยางมะตอยตอนนี้ล้างล้อเรียบร้อยแล้วนะครับล้อก็จะสวยงามอย่างนี้เรียบร้อยแล้วล้อนี่ก็ขัดนี่ก็เคลือบนะเดี๋ยวข้างในต้อง ล้วงทำความสะอาดอีกนะครับ แล้วก็ในส่วนของยางมะตอยจะมาอยู่ในขั้นตอนนี้นะฮะเราก็ต้องใช้มือลูบดูนะครับ มันจะมีสะเก็ดมาที่นิ้วเลยนะครับซึ่งขั้นตอนนี้จะมาอยู่ในขั้นตอนการเตรียมผิวก่อนขัด เพราะว่าถ้าเราขัดไปทั้งยางมะตอยมันจะละลายแล้วมันติดกับตัวรถเลยเพราะนั้นขั้นตอนนี้ทำไมถึงรู้ว่าขั้นตอนนี้นี่ครับความลับของ ทุกร้านต้องมีคือน้ำยากาน่านะครับตัวนี้เอาไว้เก็บยางมะตอยแล้วก็ใช้ IPA เช็ดออกเพื่อให้ ได้เรียบร้อยนะครับอย่างตอนนี้ยางมะตอยน่าจะหมดแหละ นะโอเคเดี๋ยวผมพาหมุนกล้อง มาดู ข้างหลังนิดหนึ่งนะครับ ดูเต็มๆนะครับสำหรับรถ BMW Series 730 LD ก็คือตัว Long Wheelbase ด้วยแล้วก็เป็นคันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับที่หลังจากที่เข้ามาในห้องแล้วก็จะเห็นว่ารอยไม่ค่อยเยอะนะแต่ก็มีรถคันนี้ใช้ประมาณเดือนครึ่งออกมาพร้อมๆกันกับคันซีรีส์7ก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีนี่ที่ผม mark ไว้นิดนึงได้มีคราบ ขี้นกหรือเล็กๆน้อยๆเนี่ยตรงเนี้ยนิดนึงนะเห็นนะทุกคนจะเห็นพร้อมๆกันนะเห็นนะเนี่ยเห็นนะจุดนี้ต้องขัดแล้ว ต้องขัดหนึ่งมีคราบน้ำ คราบจุดเล็กๆเนี้ยอย่างที่ผมบอกให้ฟังนะครับว่าสำหรับรถที่ออกมาใหม่ป้ายแดงกับรถที่ ใช้ก่อนแล้วค่อยมาเคลือบการทำงานจะค่อนข้างแตกต่างกันนะครับเวลาในการเตรียมผิวจะไม่เท่ากัน ดูจาก สภาพคันนี้ดูแล้วค่อนข้างโอเคแต่อย่างนี้เห็นไหม มันจะมีริ้วรอย จากการเช็ดถูขัดสีก็แล้วแต่ไม่รู้ที่ไหนมันก็แล้วแต่แต่ตรงนี้เราต้องขัดออกก่อนเห็นไหมอันนี้เป็นรอยเป็นกากบาทเลยทีเดียวนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหม ไม่ธรรมดาเห็นไหม ซึ่งตรงนี้เรามาตรวจสอบงานกันก่อนที่จะทำพอดีว่าผมตั้งใจเข้ามาเวลานี้เพื่อจะได้ให้เห็นว่า ก่อนที่เราจะทำงานวันนี้ไม่มีใครมาตั้งเครื่องเพราะตั้งเครื่องเสร็จมันก็จะมีเสียงขัดเสียงดังนะครับอันนี้เราพามาดูกันก่อนเลยเนี่ยมีคราบน้ำเห็นไหม พวกคราบน้ำเล็กๆน้อยๆพวกนี้เราเข้ามาดูงานก่อนแต่ว่าทีมงานเขาก็จะรู้แล้วว่าเขาต้องทำอะไรบ้างเนี่ยรอยเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดนะรอยรอบๆคันแต่ว่าถือว่าน้อยนะไม่ค่อยเยอะนะครับ ไม่ค่อยเยอะถือว่าน้อยถือว่าน้อยดูแล้วนี่จะมีรอยสแครชนิดนึงนะ มีรอยสแครชนิดนึงอันนี้ก็ไม่เยอะนะครับก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับการเตรียมผิวสำคัญที่สุดนะครับก่อนที่เราจะเคลือบทำอะไรบ้างก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ รถออกมาล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จริงนะครับแต่ก่อนที่เราจะเคลือบเข้าไปเราก็ต้องเตรียมผิวเป็นขั้นตอนเป็น step ของมัน เป็นลำดับขั้นตอนเราจะขัดก่อนที่จะลง เราจะขัดก่อนที่เราจะเอายางมะตอยออกได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่ายางมะตอยเวลาขัดไปแล้วเนี่ยมันจะละลายมันจะเอาไม่ออกนะครับก็ต้องเอายางมะตอยออกก่อนขัดนะครับแล้วก็ดู วันนี้อากาศร้อนมากเข้าไปแป๊บเดียวเหงื่อแตกเลยนะครับ ก็ต้องเอายางมะตอยออกก่อนจะขัดแล้วขัดแล้วค่อยเคลือบเพราะนั้นไม่ต้องถามเลยว่าก่อนเคลือบแล้วไปขัดทีหลังได้ไหมไม่ได้นะครับต้องขัดก่อนเคลือบเตรียมผิวก่อนนะครับแล้วก็ขั้นตอนในการล้างขั้นตอนในการอะไรมันมีขั้นตอนมันข้ามขั้นตอนไม่ได้นะครับอย่างคันนี้น่าจะได้เคลือบช่วงเย็นๆคันนี้ได้เย็นๆก่อนเคลือบไงผมพามาดูอีกทีหนึ่งอันนี้ผมพามาดูงานกันก่อนว่า คันนี้วันนี้คิวงานสำหรับรถ BMW Series 730 LD คันนี้นะครับจะได้เคลือบแล้วก่อนจะเคลือบจะสวยขนาดไหนวันนี้เดี๋ยวเราพามาดูมาชมกันวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาผู้ชมไปก่อน ทำงานต่อก่อนเช็ดเหงื่อด้วยสวัสดีครับ ร้อนมากเลยวันนี้